สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิตก็มากินข้าวกับพี่น้องค่ะ กินข้าวกับปลา ลาบปลาดุกเด้อค่ะเด้อ กับปลาค่ะพี่น้อง ลาบปลาดุกวันเถาะ กินกับขิงเด้อค่ะเด้อ กินกับขิงแล้วก็ผักแขวเลื่อย เป็นผักและผักสลัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กินกับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวเคิ่งกล่องนี่แหละค่ะพี่น้อง ก่อนลงมือกินเนาะค่ะ น้อยกิตขอแบบว่าเว้าข่าวดีก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับสายบุญค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแฟนคลับยายกิตตะโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่ายายกิตเคยเว้าแล้วออกคลิปแล้วว่ายายกิตสิเอาเงินไปเฮ็ดบุญนะพี่น้อง ทำบุญน่ะ ผ่าตัดขานะพี่น้องค่ะ สำหรับใช้เงิน 300,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ยายกิตส่งไปให้เพิ่นงวดก่อนน่ะประมาณ 155,000 บาท คือยายกิตเว้าเนาะพี่น้องค่ะ บาดนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ ยายกิตก็ส่งไปให้เพิ่นอีกแล้ว 154,000 บาทนะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ก็ครบ 300,000 แล้วนะพี่น้องค่ะ 300,000 กว่าน้อยๆน่ะนะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับให้แบบว่าบริจาคตังค์ให้เพิ่นไปผ่าตัดขาเด้อค่ะเด้อ มีน้องคนหนึ่งที่เว้าให้ฟังแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็น FC เก่าก็สิฮู้นะ บาดนี้ก็สิเว้ารายละเอียดเนาะค่ะเนาะ ว่ายายกิตส่งไปแล้ว แล้วก็ส่งครบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปจัดการเอาเองนะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสะโพกขานะพี่น้อง ประมาณนั้นละ สำหรับมื้อนี้ก็คือว่าง่ายว่ามาขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ยายกิตทำหน้าที่ลุล่วงแล้วนะพี่น้องค่ะ ส่งเบิดทั้ง 300,000 แล้วนะ ก็สิแบบว่าขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง แบบว่าว่าง่ายมาทำบุญนำนะพี่น้อง เฮาบ่ต้องใช้ตังค์กับจกกระเป๋าตังค์เฮาแม่นบ่ เฮาทำบุญแบบว่าบริจาคแบบว่าอันเบิ่งคลิปหรือว่ายายกิตนี่ก็บ่ได้ใช้ตังค์ของเจ้าของเด้อค่ะเด้อ คือว่าง่ายว่าเงินยูทูบนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เอาไปให้ทำบุญนะ บ่แม่นเงินกระเป๋ายายนะ เงินกระเป๋าเงินเดือนของยายมันก็คนละส่วนนะพี่น้อง อันนี้ยายกิตเอาสำหรับว่าเงินยูทูบของยายนะ ไปทำบุญนะพี่น้อง นั่นล่ะก็ยายกิตก็ขอให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่แบบว่าสายบุญค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขความเจริญ แล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็พบพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้รวยๆ และมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับบุญต่อไปของยายกิตสิทำนะพี่น้องคะ ยายกิตสิส่งตังไปให้แม่นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ไปเลี้ยงไอติมเด็กน้อยอยู่โรงเรียนนะ โรงเรียนบ้าน โรงเรียนยายกิตอยู่นะพี่น้องคะ เลี้ยงไอติมกับขนมเส้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับเงินยูทูบช่องของยายกิต เดือนต่อไปอะพี่น้องคะ เดือนนี้ล่ะ เมื่อวันที่ 21 มันออกเนาะค่ะเนาะ ออกทุกวันที่ 21 นะ ยายกิตก็สิแบ่งปันเงินตรงนี้เด้อค่ะเด้อ ไปทำบุญไปเลี้ยงไอศกรีมเด็กน้อย แล้วก็ขนมเส้นค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวบุญข่าวดีให้พวกเจ้าฟังนำซื่อๆเด้อค่ะเด้อ การทำบุญของยายกิตก็คือว่าบ่ได้จกกระเป๋าเจ้าของล่ะพี่น้องคะ ของพวกเจ้าก็บ่ได้จกเนาะค่ะเนาะ ก็คือกันว่าง่ายพวกเจ้ามาเบิ่งคลิปข่อย พวกเจ้าก็ได้บุญไปนำนะพี่น้องคะ เพราะข่อยเงินไปทำบุญส่วนหนึ่งนะพี่น้อง สำหรับข่อยก็คือว่าง่ายว่าเก็บส่วนหนึ่งไว้แต่ทำบุญอย่างอื่น มาจ้า มากินข้าวนำกันบัดทีนี้เนาะค่ะเนาะ เว้าเสร็จแล้วก็มากินข้าว นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขนั่นล่ะเนาะ สำหรับสายบุญนะค่ะเด้อ พวก FC เก่าๆก็สิฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ FC ใหม่ๆเพิ่นบ่ฮู้ก็สิเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มากินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ กับลาบปลาเด้อค่ะเด้อ ลาบปลาดุกค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้องคะ เมนูลาบปลาดุกเด้อค่ะเด้อ เมนูโชคดีค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดหยังสิได้แบบว่ามีลาภมีพลอยเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ กินลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นดีป่ะค่ะพี่น้องคะ ค่ำแล้วเด้อค่ะเด้อ กินข้าวแลงกันค่ะ ขิงค่ะ ขิง สำหรับสายบุญเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่อยากฟังอยากเบิ่งก็ผ่านไปได้เด้อค่ะเด้อ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ การทำบุญเนาะ ทำแบบใดพี่น้องก็ได้เนาะ บ่ต้องไปวัดไปวาก็ได้พี่น้องค่ะ ยายหยิกก็ทำบุญกับวัดกับวาก็ทำอยู่เด้อค่ะเด้อ โปรเจกต์หน้าค่ะพี่น้องค่ะ เลยจะแจ้งให้ทราบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาทีละอย่างไปนะพี่น้อง ก็คอยทำบุญไปเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเฮ็ดโรงทานค่ะพี่น้องค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านยายกิจอยู่นั่นล่ะ เลี้ยงไอศกรีมเด็กน้อยนะ ครับ สิไปเลี้ยงขนมเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ให้แม่อยู่ทางบ้านเฮ็ดให้นะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่นติดต่อเฮ็ดให้นะ แค่ส่งยายกิจก็แค่ส่งตังไปให้นะ ให้คนทางบ้านเมืองไทยเฮ็ดให้ จากเงินช่องยูทูบของยายกิจเด้อค่ะเด้อ เว้าทั้งเบิดนี่สัตย์ซื่อเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ตั๋วดอก เงินช่องยูทูบนี่ล่ะไปทำค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นเงินเดือนของยายกิจดอก บ่แม่นเงินในกระเป๋านะ เงินของช่องยูทูบยายนี่ล่ะ ไปทำบุญนะพี่น้อง จะมาเบิ่งคลิปก็ได้บุญนำหั่นล่ะพี่น้องคะ แซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง ภูมิใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องคะ ส่งตังไปแม่พวกให้แม่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ 300,000 นั่นล่ะ ที่ไปว่าไปผ่าตัดอันซอยอันน้องสาวคนหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> สะโพกเพิ่นหลุดเพิ่นย่างบ่ได้นะ สะโพกผุนะ เฮ็ดสำเร็จจากเงินยูทูบนี่ล่ะพี่น้องคะ ก็เลยดีใจเนาะ แบบว่าต้องใช้เงินเจ้าของเลยนะพี่น้องคะ เงินยูทูบของเฮานี่ละว่า แต่ว่าเฮาเอาไปใช้ทำบุญ เห็นดีบ่ค่ะพี่น้องคะ ลาบ มันค่ำแล้วมันมืด บ่ได้ฮ้องไห้แล้วค่ะเด้อ มันเผ็ด เผ็ดอันเนี้ย เผ็ดขิงนะพี่น้อง เผ็ดขิงกับพริก เขาเฮ็ดคลิปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนั้นส่งเงินไปได้แค่ครึ่งเดียวอยู่นะพี่น้องคะ บัดนี้ส่งเบิดแล้วก็แล้วมาอัพคลิปเดทใหม่ให้ฟังใหม่นะ เพื่อเอฟซีเพิ่นอยากฮู้เนาะค่ะเนาะ ก็เว้าให้เพิ่นฟัง ผู้ใดบ่อยากฮู้ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันก็พอค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ คันบ่สนับสนุนก็บ่ต้องว่ากันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ผ่านไป คันบ่ชอบก็ผ่าน ลาบปลาดุก แซ่บแซ่บพี่น้องเขาบอก แล้วก็หิวข้าวก็บ่จักดอกแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้องคะ เขาบอกว่ามื้อนี้หิวข้าว <coughs> จกข้าวต่อพี่น้องจ๋า ลาบแซ่บแซ่บ กล้องก็มืดๆ เนาะ ขัดพริกค่ะพี่น้องค่ะ พริก ตังยูทูบเบอร์เนี่ยออกทุกวันที่ 21 เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ข่อยต่างประเทศพี่น้อง <coughs> แต่ละประเทศก็ออกไปคือกันนะ คนไทยอาจจะเพิ่นจะออกทุกวันที่ 25 ก็ได้พี่น้องค่ะ ยายบ่ฮู้ แต่ว่าต่างประเทศของยายเนี่ยพี่น้องคะ ออก 21 ออกวันที่ 21 แล้วคลิปหลังก็สิออกคลิปบอก เพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะว่า เฮ็ดยูทูบเบอร์นี่ได้เงินแบบใด แล้วก็เฮ็ดแบบใด ลักษณะใด เปิดแบบใดล่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปออกอัดบอก สำหรับบางท่านเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อ บอกง่ายๆนะ บ่แม่นสอนเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นถามมา การได้เงินยูทูบน่ะ ได้แบบใด ลักษณะใดนะพี่น้อง จกข้าวต่อพี่น้อง เผ็ดทั้งพริกทั้งขิง แต่ว่าแซ่บพี่น้องคะ เผ็ดแซ่บ ขิง คำสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ อิ่มแล้ว อีกคำหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ข้าวกะเบิด แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ การันตีว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อ ไปหาเฮ็ดมากินค่ะพี่น้องค่ะ ลาบปลาดุก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ